ห่วงน้อย เลยเฉย แวะเก็บของก่อนด้วย บาลาน ไม่โดน โอ้ โอเค อัดเสียงไปด้วยนี่กระตุกจัดเลย โดนก็ ยังไม่ได้เก็บ คำเชิญเลย เครื่องใกล้ๆก็มี เอาคนไกลก่อน โอ้ เอาไว้ หนึ่งทีกัน พับเลย โดดไหม เครื่องใกล้ๆมี ยืดไม่ได้ โอเค เครื่องใกล้ๆ น่าจะมีทุกเตือน ไม่เห็นออร่า ผมดู สวย ทั้งบนทั้งไม้ สวย เครื่องไกล ใกล้ๆมี มั่วเลย เออเห็นนะ ยัดเลย มีคนเราวิ่งไปช่วยคนหนึ่ง หนึ่งที อ้าวจ้าเอ๋ พอดี สวย ใครอยู่เครื่องนี้ ฟรีหนึ่งที แข็ง เสาขาวใครยังไม่ได้แขวน นี่ไม่นู่นละ เดนาโต้คานไปนู่นบ้านเล็ก อืม ชื่อไปก่อน เสาขาวเสาขาว เอายังห้าเครื่องอยู่แล้ววะ อืมไกล
Say the sweet darkness is
อันนี้มั่วนะ ใครอะไรไว้ เอาที่เขาฮิวก่อน เครื่องละ เจ็ด เรียบร้อย คูลดาวแฟลตบลูทูธ จะมาละ ฮิวอยู่นู่นสองคน เอ้าเสียง แล้วเขาแยกกันฮิวไว้นั่นนะ อันนี้ไม้ปาร์ตี้ พับเลยไหม แน่ มีด้วยไม้ไม้ด้วย โอ้หักไม่ถึง หลอกพี่ ไม่มีหลอกพังอะไรทั้งนั้น วิ่งสวน โอ้ยได้เครื่องแล้ว อยู่เครื่องไกล หายเจ็บหมด เอ๋ คนที่ตายแล้ว อ้าวกลับมาเจอเอง เอ่อ พับเลย ไปไหน ตายาก ตายากฟรีไปหนึ่งที เอ้า โทษทีเพื่อน มั่ว มั่วเหมือนกัน ไปแล้วหนึ่ง ต่อไป อุ้ยน่าจะทืบเครื่องก่อน ลืม น่าจะเพิ่งเฟสสอง ใครไปล้มตรงไหนวะนะ หักมุม ลงเลย เดินหาตู้ ไม่หลอดนั่นน่ะลุยเลย ไม้ปาร์ตี้ ไม่พับเลยเว้ย สุดจัด อืมตายแล้วมั้งในวันนี้ สวย ตายยัง ใครวิ่งมา เจค มีไกลหนึ่งแล้วก็เจค เอาเจคก่อนแล้วกัน สวยไหมสวย เข้าบ้านใหญ่ สองเครื่องสองคนน่าจะ พอไหวอยู่ วิ่งไปนู่นละบ้านเล็ก อันแน่อันแน่ โดด สวยวิ่งติดด้วย เนอร์ไว้ บ้านเล็กหรือเปล่า แขวนเลยแล้วกันเสียเวลา อ๋ออยู่นู่น เขาพูดไม่ทันไงที่แบบพูดพูด พูดไหนวะ อ๋อ เพิ่งออก มันจะได้ยินเสียงหลุมนะ แต่เอาเดาไว้ก่อนเอาก่อน สวย ไปแขวนแล้ว